อาการล่าสุดเอ้ชุติมาหลังหน้ามืดหัวฟาดพื้นห้องน้ำเรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆตกอกตกใจค่ะ แล้วก็ส่งกำลังใจให้รัวๆนะคะสำหรับเอ้ชุติมา ถูกหามส่งโรงพยาบาลกลางดึก หลังหน้ามืดวูบล้มศีรษะฟาดกับชักโครกในห้องน้ำ อาการเบื้องต้นทำการ CT สแกนสมองแล้วไม่พบเลือดออกในสมอง ส่วนหัวและหน้าที่กระแทกนั้น หมอจะมาศัลยกรรมและเช็คอีกที ส่วนคลื่นหัวใจก็ปกติ ตอนนี้รอผลเลือดอยู่ เจ้าตัวบอกว่าดีที่ไม่เป็นอะไรในห้องน้ำ ตอนนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง มีเพียงอาการบวมที่เกิดจากแรงกระแทก ส่วนสาเหตุนั้นน่าจะมาจากการพักผ่อนน้อยเป็นเวลานาน ทางนี้นะคะ ล่าสุดเจ้าตัวก็โพสต์ภาพบรรยากาศเพื่อนสนิทไปเยี่ยมให้กำลังใจถึงขอบเตียง พร้อมระบุข้อความว่าขอบคุณนะเพื่อนรักทั้งน้องต้อมและดา และอีกหลายคนที่มาเยี่ยมเอวันนี้ เดี๋ยวเราก็หายละขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ